สวัสดีค่ะพบช่องยายวันไทยบ้านปอนะคะ หรือยายวัน ชาแนล เมื่อนี้ยายวันพาเด็กๆไปเลาะค่ะหาเลาะ นี่นะคะ มีใครบ้างนี่ค่ะ นี่น้องแอม น้องเอม แล้วก็พ่อใหญ่ ยายวัน ตอนนี้เราอยู่บ้านเตาไหนะคะ นะคะ ไปเรื่อยๆ คือรถขายโอ ตามมาเลยค่ะเบิ่งกันว่ายายวันสิไปใส่นะคะรุ่นรุ่นรุ่นกันจ้าเนี่ยแถวนี้ก็จะลงสีลายนะคะ แถวบ้านนะคะลงสีเขานะคะ อืมอันนี้คือบ้านเตาไหสะพานที่มาจากทางสารคามนะคะ จะตรงเลี้ยวตรงขวามือตรงโกบอนเฮานะคะ สะพานนี้จะเป็นเส้นทางใหม่นะคะ เส้นทางใหม่ที่จะไปยังจังหวัดมุกดาหารนะคะ เห็นบ่คะเห็นบ่คือว่าจังไดสะพานโอ้สะพานก็เจ้ากำลังสร้างนะคะ ยังไม่เสร็จ
ทางต่างระดับ
นี่ค่ะ สะพาน ตอนนี้เรากำลังจะไปนี่ค่ะสะพานนะคะผู้ใดอยากไปทางมุกดาหารเป็นทางที่ไปถึงเร็วกว่าทางทางเส้นสายอ่าหลักคือสายเปิดสมเด็จนะคะเส้นทางเส้นทางนี่ก็คือเหมาะที่จะไปนะคะเป็นเหตุการเดินทางเข้าเร็วขึ้นค่ะ ถนนซีเลนนะคะหนักนี่เขากำลังก่อสร้างทางนี้มันจะไปผ่านไปทางอ่ากุชินารายณ์แต่ว่ายังบ่เข้าเพื่อกุชินารายณ์ค่ะ มันจะเป็นเลี้ยวขวาเข้าไปยังมุกดาหารอ่าเข้าสู่อำเภอกำมะลาไสยนะคะนี่คือสะพาน อันนี้คือแม่น้ำชีนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูแม่น้ำชีที่อ่าเขาเจ้าสมัครแข่งเรือในฤดูกาลที่ช่วงแข่งเรือนะคะนี่ค่ะแต่นี่ตอนนี้น้ำมันน้ำมันบ่หลายนะคะ อืมเพราะเอิญได้ว่านี่ทั้งรถก็เลยบ่สามารถให้เห็นน้ำได้นะคะ แต่ว่าเป็นอ๋ออืมมันบ่นี่หรอก เอ็มใส่เข็มขัดไหมนะเอ็ม
ใส่
อันนี้คือ อำเภอกำมะลาไสยจ้า เดี๋ยวจะให้เบิ่งทิวทัศน์ ตัวอำเภอนะคะ นี่ค่ะ ผู้ใดจะไปร้อยเอ็ดนะคะถ้ามาจากกาฬสินธุ์ก็จะผ่านอำเภอนี่นะคะ อ่า นี่คือตลาดสดตลาดโต้รุ่ง ตอนนี้ก็จะยังไม่มี แม่ค้าพ่อค้านะคะเพราะว่าเขาเจ้าขายน้ำแรงนะคะ จังหวัดร้อยเอ็ดแล้วนะคะเข้ากำลังเข้าสู่เขต เทศบาลเมืองร้อยเอ็ดค่ะพวกเราจะมา นี่เดี๋ยวนะคะตอนนี้ คนเยอะมาก กำลังจะถึง บริเวณ บึงพระลานชัยนะคะ มันก็จะเป็น นี่ค่ะคือบึงพระลานชัยนะคะจะเพื่อที่นี้เพราะว่ายายวัน อยู่บนรถนะคะ ค่ะ โน่นสูงสูงหน่อยค่ะยายวันกำลังจะไปโน่นบนสูงสูงหอโบสถ์ค่ะ ตอนนี้กำลังขี่รถ รอบบึงพระลานชัย ในบึงพระลานชัยกับที่เดิน ให้ดูรอบๆบริเวณบึงพระลานชัยก่อนนะคะ <coughs> อีกไม่กี่นาทีนะคะเราก็จะมาเราก็จะถึงหอโบสถ์แล้วค่ะนะคะ หอโบสถ์ นี่ค่ะให้ยังยังหายไม่เห็นนะคะเพราะอยู่เดี๋ยวมันอยู่ในรถค่ะอยู่ ฝั่งนี้ก็จะเป็นบึงพระลานชัยนะคะ ค่ะกำลังหาที่จอดรถนะคะ นี่ก็คือหอโหวต นี่คือรอบบึงนะคะรอบบึงพระลานชัย อันนี้คือยอเซอันนี้คือด้านหลังของหอโหวตนะคะ โอ้ ว่าจะไปอีกบ้างพอละ เขาก็ว่าเขา เปิดเดือนตุลาเลยล่ะ อะ มันถ่ายไปเห็นต้องมาถ่ายข้างหน้า มันย้อนแสง อันนี้คือหอโหวตนะคะ แดดมาก อันนี้คือด้านหลังนะคะด้านหลังหอโหวต แต่ยังไม่ได้เปิดเลยค่ะเขาไปวันเขาจะว่าเปิดแล้วก็เลยพากันมา อันนี้คือด้านหลังนะคะ อาจจะ ไม่เห็นนะคะเพราะว่ามัน สูง กับเบิงฐานมันเอานะคะ อันนี้คือบริเวณรอบๆรอบหอโหวต รอบๆนะคะ ร้อนมากเลยค่ะ ร้อนมาก หอโหวตร้อยเอ็ด เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ จ้ะ ฝั่งมีตรวจฟังข้างหลังก็คือ นะคะ คือบึงพระลานชัย ผิดหวังจังเลย คิดว่าจะได้เห็น นะคะ อ่าห้ากระเบื้องบรรยากาศเราๆเอากันแล้วกันนะคะ อันนี้คือ ทุกคนกันมามาเยอะมาก ฝั่งท่านนี้คือบึงพระลานชัยนะคะ โอ้ โอเค ได้ยินว่าสามสิบสี่ชั้นนะคะ เอาให้มันเสร็จแล้วอย่าว่าสิพามานะคะ ตอนนี้ก็เบิ่ง แบบนี้ไปก่อนนะคะ อือฮะ เห็นว่าค่ะเห็นบ่